นะคะ อันนี้โลกเป็นสีชมพูไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะเป็น Black Valentine บ้าง Black Valentine ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Fin in Black แม่เตรียมตัวได้เลย มูลหนึ่งขวดแม่กลิ่นที่เจ้าชู้ที่สุดของคุณผู้ชาย Fin in Black หนึ่งขวด Sensuous ของพี่มดดำอีกหนึ่งขวดสามขวดนี้ ราคาเต็มอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแม่ซื้อได้วันนี้นะคะ
เจ็ดสิบเก้าบาท ใช่
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะโปร
คือแบบว่า
สาย dark สายอ่อย สายยั่วแม่นะคะวอแหวนเจ็ดค่าส่งศูนย์บาททั่วประเทศ โอนเงินเฉพาะ สาม บัญชีเท่านั้น บริษัทมาดามฟิน เอ็ม ดี เอฟ หนึ่ง เอ็ม ดี เอฟ สอง เท่านั้นนะคะ นอกนั้นห้ามโอนเด็ดขาดมันนะคะต้องมาแล้วนะคะ ผู้ชายกับผู้หญิงใช้ด้วยกันได้นะคะสองกลิ่นนี้เอาไปให้แฟนๆได้นะ ตัวนี้นะคะ
ใช่เอาไปใช้คู่กันเลย
วอแหวนเจ็ดค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ